มื้อนี้สิคาโบนาร่าเด้อค่ะเด้อ ใส่มิลครีม เฮ็ดแบบง่ายๆ สไตล์แม่ใหญ่แอน
No.
ว่าอัดวิดีโออยู่ เห็นบ่ค่ะ ใกล้สิเสร็จแล้ว ใส่ชีสเข้าไปนะคะ ใส่ชีสเยอะๆ เห็นบ่จ๊ะ ซดก็เสร็จ แบบง่ายๆ สบายๆ แบบนี้เอาเส้นมาใส่นะจ๊ะ เหลือเส้นนะคะ ทำกินก่อนไปทำงาน เสร็จแล้วค่ะ ชีสก็ใส่ พริกป่นก็ต้องใส่นะจ๊ะ คนไทยขาดพริกบ่ได้ ให้กินพริกหลายๆ
มากดนี่ก็ได้
นี่เห็นบ่ ใส่พริกหลายๆ เห็นบ่จ๊ะ ใส่พริกป่นนะคะ อันนี้คือคนไทยกินต้องมีพริกป่น นี่เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาน่ากินบ่คะ เห็นบ่คะ